หมอกควันและไฟป่า สร้างผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตทั่วโลก และในทุกๆ ปี ประเทศไทยมีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควันและไฟป่าทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือ สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้สั่งการให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 ถึง 36 ให้เตรียมความพร้อมเพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ ที่ประสบปัญหาหมอกควันและไฟป่า และสั่งการให้สถานีวิทยุกระจายเสียง 914 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้ผลิตสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ โดยการผลิตบทความและสปอตวิทยุเป็นภาษาชนเผ่า มอบให้หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 3 นำไปเผยแพร่ในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อสร้างความเข้าใจและตระหนักถึงผลกระทบจากหมอกควันและไฟป่า ซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่บทความและสปอต พบว่าประชาชนมีความเข้าใจผลกระทบจากหมอกควันและไฟป่า ส่งผลให้เกิดการเผาลดน้อยลง เพราะประชาชนทุกคนตระหนักว่า ไฟป่าเกิดในชุมชน ส่งผลกระทบต่อชุมชน ดังนั้น ชุมชนต้องร่วมมือร่วมใจลดการเผา เพื่อไม่ให้เกิดหมอกควันและไฟป่า จงรักภักดี ปฏิบัติตนดี ปฏิบัติงานดี เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน